ห้ามบอกพี่โอม
เด็ดขาด โอเค อืมเพราะว่าเราสองคนน่ะก็ไม่ได้บอกพี่ดีนแล้วก็พี่ก้าวด้วย
ใช่ เพราะ เราสองคนชัดเจนมากว่าในบ้านเมียต้องเป็นใหญ่
จริง
เราอะคือช้างเท้าหน้า
โอ้
เป็นไงล่ะแค่ดูขาผู้ชายก็กลัวเลย
อ่ะ
เชื่อเชื่อแม่
ครับเชื่อแม่เชื่อหนูเชื่อเลย
โอ้เอ้ยเออเออทีมแม่ดี
อ๋อโอเค
อ๋อ
เออทีมแม่
โอเค
ก็ก็ก็ได้ ไปก็ได้
โอเคไหม
โอเค
ห้ามบอกด้วยนะ
ห้ามบอกพี่โอมนะ
เออไม่บอกก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
ไลน์ก็ห้ามนะ
เออ
แล้วถ้าพี่โอมโทรมา
ก็รับสิ
อ้าว เฮ้ย มันแพ้แต่หน้าประตูแล้วอ่ะเราอ่ะ
อ่า
ฟุก เอาเสียงเต้นมาจากไหนอะฟุก ฟุก
ครับ
ห้ามบอกพี่โอมเด็ดขาดเพราะครั้งที่แล้วต้องบอกพี่โอมมาแผนก็แตก
นาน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 ทีเองอ่ะ
มันทำไมมันกลัวอะไรนักหนากับพี่โอมเนี่ยมันกลัวอะไรนักหนา
ใช่
ไม่ได้กลัวไม่บอกก็ได้
เออ
แน่นะ
แน่
ถ้างั้นเราไปกันเลยไหม
ไปแม่
ไป
แล้วเราไปกันยังไงอ่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เออ
เปลี่ยนก่อนนะ